อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคน และเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ ข้อความตอนนี้มาจากพระธรรมกาลาเทีย บทที่ 6 ข้อที่9ถึง10นะคะ พี่น้องบางครั้งเรายอมรับนะว่างานหรือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่างเนี่ยมันทำให้เราเมื่อยล้ามากในการที่จะทำดีต่อไป บางครั้งเราทำดีก็ไม่มีใครเห็นนะคะแล้วการทำดีของเราบางครั้งอาจจะเป็นการดูแลพ่อแม่ที่นอนติดเตียงอยู่ เราอาจจะต้องดูแลพ่อแม่เราต้องเสียเวลาสละเวลาส่วนตัวออกมา หรือว่าเราจะต้องดูแลลูกที่อาจจะแบบ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ หรือเราอยู่ในที่ทำงาน และเราก็ทำงานของเราอย่างสัตย์ซื่อ แต่เพื่อนร่วมงานกลับได้รับการโปรโมทแล้วก็ได้เงินมากขึ้น เราดูแลตัวเองอย่างดี แต่เรากลับกลายว่าเราเป็นคนที่เจ็บป่วย หรือเรา ดูแลผู้รับใช้ดูแลคริสตจักรในส่วนหน้าที่ที่คนมองไม่เห็น แล้วบางครั้งอาจจะยังโดนดูถูกด้วยว่าแบบอุ๊ยคุณทำหน้าที่แค่นี้เองเหรอ คุณทำได้แค่นี้เองเหรอ สิ่งเหล่านี้พี่น้องมันอาจจะทำให้เราเมื่อยล้า แล้วก็ท้อใจได้นะเพราะว่า บางอย่างมันเป็นหน้าที่ที่ไม่มีใครอยากทำนะมันเป็นงานที่เราต้องเสียสละเวลา เป็นงานที่เราต้องเสียสละทางใจ บางครั้งต้องอดหลับอดนอน บางครั้งเราก็ทำอะไรทุกอย่างเต็มที่ แต่ทุกสิ่งมันดูเหมือนไม่ยุติธรรมสำหรับเราเลยนะคะ พี่น้องข้าพเจ้าอยากหนุนใจว่าภาระทุกอย่างในชีวิตของเรา การดูแลพ่อแม่ การดูแลลูก การดูแลพี่น้องหรือคนในครอบครัว การช่วยเหลือในเรื่องการเงิน การดูแลในด้านจิตใจ สนับสนุนในด้านจิตใจกันนะคะหรือบางครั้งเราอาจจะมีสามีหรือภรรยาที่รู้สึกว่าเป็นภาระของเรามาก ไม่ได้นำอะไรดีเข้ามาแล้วก็ยังเป็นภาระของเรานะคะพูดอะไรทำให้เราเหนื่อยหน่ายเบื่อ ข้าพเจ้าอยากให้พี่น้องหันแล้วกลับมาตั้งหลักใหม่นะเพราะว่า บางครั้งเรามองว่าการรับใช้พระเจ้าคืองานที่ต้องทำในคริสตจักร หรืองานที่จะต้องได้รับคำชมเชย หรือจะต้องมีคนเห็น แต่ไม่ใช่เสมอไปนะคะพี่น้องหลายครั้งพระเจ้าทดสอบเราว่า งานแบบนี้ก็เหมือนกันก็เป็นการรับใช้พระเจ้า แต่เรายินดีที่จะทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก่อนที่เรา อยากบอกว่าพระเจ้าพระเจ้าใช้ลูกเถิด พระเจ้าใช้ลูกเถิด เพราะเราคิดแค่ว่าเราอยากรับใช้ในคริสตจักร หรือรับใช้อะไรที่เราชอบ พี่น้องบางครั้งพระเจ้ายังไม่ได้เรียกเราให้เรารับใช้ในคริสตจักร เพราะว่าเรายังทำหน้าที่ที่พระเจ้าให้เรามา เรายังทำได้ไม่สมบูรณ์นะอย่างเช่น เมื่อเราเกิดมาเนี่ย พระเจ้ามอบหน้าที่ให้กับเรานะ เป็นลูก แล้วการเป็นลูกของเราเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดไหมเราทำให้พ่อแม่ดีใจมีความสุขไหมเราดูแลพวกท่านอย่างเต็มกำลังของเราหรือไม่ สิ่งนี้คือการรับใช้ทั้งสิ้นนะคะ อย่าคิดว่า ทำแล้วไม่มีใครเห็นอย่าคิดว่าเราเสียเปรียบต้องทำงานที่ยากอย่าคิดว่าทำแล้วมนุษย์ไม่เห็นไม่มีความยุติธรรมให้เลย พี่น้องทุกสิ่งพระเจ้าเห็นทั้งสิ้น ยิ่งสิ่งใดที่เราทำเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเนี่ยเป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำเลยโยนภาระมาให้กับเราเป็นงานที่ยาก พี่น้องสิ่งเหล่านี้เรายิ่งได้รับบำเหน็จมากขึ้น เพราะการรับใช้ที่แท้จริงนะสำหรับพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องเป็นงานของคริสตจักรนะแต่เป็นการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสัตย์ซื่อ นั่นถือว่าการรับใช้พระเจ้าทุกสิ่งที่พี่น้องทำในโลกนี้ถึงแม้ว่าไม่มีใครเห็นไม่เห็นมีใครเห็นคุณค่าของเราแต่พระเจ้านับทุกหยดเหงื่อของเราพระเจ้านับในทุกการอดหลับอดนอนของเราพระเจ้านับในทุกการเสียสละของเราพระเจ้านับในทุกๆหัวใจที่แตกสลายหรือเหน็ดเหนื่อยของเราพระองค์ทรงนับทุกสิ่งแล้วนั่นคือมรดกแล้วก็บำเหน็จที่พระองค์ทรงสะสมไว้ให้กับเราในแผ่นดินสวรรค์นะ บางครั้งเราอาจจะไม่เห็นผลในโลกนี้แต่แน่นอนว่าพี่น้องบางครั้งเพื่อพระเจ้าจะไม่ให้เรานั้นทำแล้วก็หวังเห็นผลตอบแทนในโลกนะเพื่อสิ่งนั้นมันจะแสดงถึงการเสียสละที่แท้จริง คำถามว่าถ้าเราทำดีแล้วไม่มีใครเห็นแถมมันดูเหมือนจะแย่ลงตกต่ำลง พี่น้องคนเรายังคงทำไหมนะหลายคนหันหลังออกแล้วก็ทำไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วเพราะว่าทำอะไรก็ไม่ได้ดีนะพี่น้อง แต่นั่นคือความคิดของมนุษย์แต่ความคิดของพระเจ้าไม่เหมือนกันนะ พระเจ้าจะต้องให้เรานั้นสัตย์ซื่อในทุกหน้าที่ความรับผิดชอบพระเจ้าเป็นผู้ประทานบำเหน็จและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เห็นทุกสิ่งในสิ่งที่เรากระทำนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าเมื่อยล้าในการทำดีไม่ว่าหน้าที่อะไรก็ตามที่เราทำเวลานี้พี่น้องนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำและขอให้เราสัตย์ซื่อในการทำเพราะว่าเมื่อถึงเวลาเราจะได้รับผลตอบแทนของเรา และเรายังคงได้รับบำเหน็จในแผ่นดินสวรรค์ด้วยนะ ขออวยพรแล้วก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาคะลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในภาระหน้าที่แต่ละวันของเราพระเจ้าช่วยเราเปิดตาเราที่เราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เราทำนี้พระเจ้าเป็นการรับใช้พระองค์ทั้งสิ้นพระเจ้าถึงแม้ว่ามนุษย์ไม่เห็นคุณค่าเราทำแล้วเราเหน็ดเหนื่อยเรารู้สึกว่าทุกสิ่งมันไม่ยุติธรรมเรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบพระเจ้าในทุกหน้าที่ ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงเห็น และทุกๆสิ่งพระองค์ทรงนับเป็นบำเหน็จสำหรับลูก และทุกหยดน้ำตาทุกความเหน็ดเหนื่อย ทุกเม็ดเหงื่อ พระองค์ทรงนับว่านั่นคือบำเหน็จสำหรับลูกพระองค์เจ้าค่ะ ถึงแม้ว่ามนุษย์มองไม่เห็น แต่พระเจ้าทรงมองเห็น ลูกอธิษฐานขอเสริมกำลังพี่น้องของเรา ที่รู้สึกเหมือนแบกภาระความเหน็ดเหนื่อย ในหน้าที่และความรับผิดชอบ แต่ขอกำลังอันสดใหม่ของพระเจ้า ขอกำลังที่เหนือธรรมชาติของพระเจ้า สถิตอยู่กับพวกเขาและเสริมพวกเขาพระเจ้า ที่พวกเขานั้นจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และพวกเขาจะมีกำลัง และรู้ว่าทุกสิ่งที่ทำนั้นมันจะไม่สูญเปล่า เพราะว่าพระองค์ทรงเห็น และทุกสิ่งเป็นบำเหน็จรางวัลสำหรับพวกเขา พระเจ้าคะช่วยให้เรานั้นอารักขาหน้าที่และดูแลหน้าที่ของเราทุกคนอย่างมีความรับผิดชอบ และเต็มกำลังของเรา เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ